สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูต๋องทำเอง วันนี้จะขอนำเสนอวิธีการประกอบ subframe เพื่อติดตั้งชุดยึดหน้าแปลน subframe ที่ผุขาดไปจะมีวิธีการทำอย่างไรมาดูกันเลยครับ เริ่มจากการเชื่อมซ่อม subframe ที่ฉีกขาดให้ติดกันและใช้งานได้ครับ
พี่หนุ่มช่างยนต์
ต่อไป เป็นการซ่อมเปลี่ยนลูกปืนปีกนก subframe ด้านขวาที่แตกไปให้เรียบร้อยเลยครับ
ใจ ซ่อมเครื่องเข็นของตัวดำเปื้อนคราบน้ำมัน สู้ทนทุกอย่าง
หลังจากซ่อมชุด subframe เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
หวังสร้างชีวิตรายวัน
เราจะทำการนำไปติดตั้งโดยการ
ต่อเติมความฝัน
ค่อยๆเคลื่อนย้าย เราทำคนเดียว
สักวันฉันต้องได
ไม่สามารถยกไปทีเดียวได้นะครับ
้ดี ขยันไว้ก่อนอย่ามัวแต่นอนตื่นสาย เราต้องไม่อายทำกินดิ้นไปสุดใจ เงินทองทุกบาทหยาดเหงื่อแรงงานแลกไว้ ใช้เงินครั้งใด ก็ให้ชีวิตพอเพียง ซ่อมได้ทุกอย่างช่วงล่างเครื่องยนต์ หรือว่าคนโดนหนักอกยังไหว ซ่อม
เมื่อเราไม่มีคนช่วยยก เราจะใช้แม่แรงค่อยๆยกจุดที่ต่ำที่สุดให้ขึ้นทีละนิด แล้วทำการรองด้วยสแตนเพื่อรับน้ำหนัก หลังจากนั้นเริ่มทำการยกแม่แรงขึ้น เพื่อให้ซับเฟรมนั้นเข้ากับแท่นยึดกับตัวโครงรถครับ
ให้ซ่อมทั้งวันทั้งคืนยังไหว รถเก๋ง กระบะ รถมอเตอร์ไซค์หรือให้ซ่อมใจก็ได้โอเค พี่หนุ่มช่างยนต์ ยอมจนไม่คิดโกงใคร จะมาจากไหน
ลองด้วยสแตนเพื่อนำแม่แรงนั้นไปยกจุดอื่นต่อไปครับ
ซ่อมไปด้วยใจ ซื่ อตรง ยอมเสียสละมีสัจจะและมั่นคง ไม่ยิงทนงรถทุกคันซ่อมสุดฝีมือ
เมื่อแป้นยึด ตรงกับรูน็อตแล้วสามารถใส่น็อตได้เลยนะครับ
ซ่อมได้ทุกอย่างช่วงล่างเครื่องยนต์หรือว่าคนโดนหักอกยังไหว
จุดแท่นยึดหลังจุดนี้นะครับที่ขาดไปจะต้องทำการเชื่อมใหม่เพื่อให้ได้ตำแหน่งเดิมครับ
ซ่อมไว้ ไฟช็อตน็อตหลุด เครื่องสะดุดกรองตัน ให้ซ่อมทั้งวันทั้งคืนยังไหว รถเก๋งกระบะ รถมอเตอร์ไซค์หรือให้ซ่อมใจก็ได้โอเค เพียงคุณร้องเรียก
สามารถใส่น็อตยึดได้ครบทั้ง 3 ตัวเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราจะทำการยก subframe ออกมาเพื่อทำการทำสีครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูนั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เราจะไปหา ซ่อมให้คุณอย่างสุดหัวใจ เราจะไปหาซ่อมให้คุณอย่างสุดหัวใจ